สวัสดีครับ ทักทายผู้ที่ชื่นชอบการปลูกเลี้ยงรองเท้านารีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เดินเข้ามาในโรงเรือนนะครับ มีรองเท้านารีบานอยู่อีกหนึ่งชนิดนะครับ คือรองเท้านารีเกรยี่นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมดอกของรองเท้านารีเกรยี่กันนะครับ รองเท้านารีเกรยี่นะครับ คือรองเท้านารีที่มีการผสมป่าระหว่างรองเท้านารีเหลืองตรังกับขาวสตูลนะครับ ในป่าตามธรรมชาตินะครับ เหลืองตรังกับขาวสตูลก็จะมีพื้นที่ป่าทับซ้อนกันนะครับ ทำให้เกิดลูกผสมตามธรรมชาติระหว่างสองสายพันธุ์นะครับ เป็นรองเท้านารีเกรยี่นะครับ กอนี้นะครับเป็นเกรยี่จากป่าของจังหวัดพังงานะครับ ผมได้มาเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ทุกปีนะครับก็จะให้ดอกเป็นดอกคู่แบบนี้นะครับหนึ่งกอก็จะให้ดอกได้ถึงสองดอกนะครับ เขาเพิ่งมีดอกไปเมื่อช่วงปลายปีนะครับ ช่วงต้นปีแบบนี้ผ่านไปไม่กี่เดือนนะครับ ก็จะให้ดอกอีกแล้วนะครับ เนื่องจากกอของเขาสมบูรณ์นะครับ เมื่อกอของเขาสมบูรณ์นะครับ ก็จะให้ดอกได้เรื่อยๆเลยนะครับ ดูฟอร์มดอกนะครับ พื้นดอกจะเป็นสีขาวเหมือนกับขาวสตูลเลยนะครับ แต่จุดประหรือลวดลายนะครับ ก็จะเป็นสีเข้มๆเรียงต่อกันเหมือนกับเหลืองตรังนะครับ ต้นนี้นะครับ ดอกของเขามีกลิ่นหอมด้วยนะครับ บางต้นก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ ลักษณะใบก็จะเป็นใบสีดำนะครับ มีจุดประเล็กน้อยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ไม้ฟอร์มกอแบบนี้นะครับ เลี้ยงในกระถางดินเผาแบบนี้ครับ แค่ใบสีเขียวๆดำๆของเขานะครับ ก็สวยงามสดชื่นแล้วครับ ยิ่งช่วงที่เขาให้ดอกแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้ลมแรงมากๆเลยนะครับ สังเกตด้านหลังนะครับ เหมือนกับเป็นช่วงมรสุมของภาคใต้เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกติดต่อกันมา สองถึงสาม วันแล้วนะครับ วันนี้เพิ่งจะมีแดดเป็นครั้งแรกนะครับ ดอกนี้นะครับ บานมาเกือบเดือนแล้วนะครับ ดอกเขาเหมือนจะช้ำไปนิดนึงแล้วนะครับ เนื่องจากโดนลมแรงๆนะครับ แต่ฟอร์มดอกก็ยังคงสวยงามอยู่นะครับ ดอกนี้บานมาที่หลังนะครับ ก็จะกลางนิดนึงยังสดสวยอยู่นะครับ กระเปาะก็จะมีจุดปะเล็กน้อยนะครับ เป็นกระเปาะสีขาวนะครับ จุดปะสีม่วงแดงๆสวยงามมากๆเลยนะครับ เมื่อตัดกับ พื้นสีดอกขาวๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมีขาวสตูลบานอยู่อีกหนึ่งกอด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบดอกให้ดูนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นดอกของขาวสตูลนะครับ ขาวสตูลต้นนี้ก็เป็นต้นป่าจากพังงาเหมือนกันนะครับเป็นไม้จากจังหวัดเดียวกันนะครับแต่คนละแหล่งป่านะครับ เป็นขาวสตูลไม้เกาะนะครับเป็นเกาะจากจังหวัดพังงานะครับ ดูลักษณะใบนะครับขาวสตูลก็จะมีใบลวดลายแบบนี้นะครับ แตกต่างกับใบของเกรยี่นะครับเป็นความหลากหลายนะครับ ดูลักษณะดอกของขาวสตูลนะครับขาวสตูลก็จะมีพื้นดอกสีขาวเหมือนกันนะครับ แต่จุดปะจะเป็นจุดปะเล็กๆนะครับจะกระจายอยู่ทั่วทั้งกลีบดอกนะครับ ลักษณะของขาวสตูลนะครับจุดปะก็จะไม่เรียงต่อกันนะครับจะกระจายอยู่ทั่วๆกลีบดอกจะมากหรือน้อยนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาวสตูลพันธุ์แท้นะครับจากไม้เกาะจังหวัดพังงานะครับ เมื่อมาดูเกรยี่นะครับเกรยี่ก็จะมีลักษณะของเหลืองตรังอยู่เยอะนะครับเรื่องลวดลายนะครับ ลวดลายของเกรยี่ก็จะเรียงต่อกันเป็นขีดนะครับเป็นคล้ายกับ ลวดลายของเหลืองตรังนะครับ ทั้งสองสายพันธุ์ก็มีความสวยงามนะครับ เป็นรองเท้านารีจากภาคใต้ที่เลี้ยงง่ายนะครับให้ดอกได้เรื่อยๆนะครับเมื่อเลี้ยงจนกอเขาสมบูรณ์นะครับ ฟอร์มดอกก็สวยงามครับ เดี๋ยวผมลองดมดูนะครับ ขาวสตูลต้นนี้ไม่มีกลิ่นนะครับแต่เกยี่นะครับจะมีกลิ่นหอมนะครับ ขาวสตูลหลายๆต้นนะครับก็จะมีกลิ่นหอมได้เหมือนกันนะครับคล้ายกับขาวพังงาเลยครับ ภาคใต้ก็มีรองเท้านารีให้สะสมกันหลากหลายชนิดนะครับเลี้ยงง่ายทุกชนิดเลยครับ ยกเว้นอีกหนึ่งชนิดนะครับที่ค่อนข้างจะเลี้ยงยากคือกางกบนะครับคางกบก็จะเลี้ยงยากนิดหนึ่งนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ มีประสบการณ์แล้วนะครับหากเราไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงนะครับนำชนิดที่เลี้ยงยากๆมาเลี้ยงก็จะทำให้เกิดการสูญเสียนะครับต้นป่าก็จะตายลงเป็นการทำลายธรรมชาตินะครับ การเริ่มเลี้ยงควรเลี้ยงจากชนิดที่เลี้ยงง่ายๆก่อนนะครับศึกษาตัวที่เลี้ยงง่ายๆนะครับสร้างประสบการณ์ให้กับตัวเองก่อนนะครับแล้วค่อยขยับไปเลี้ยงตัวที่เลี้ยงยากๆนะครับ ดูนะครับ ไม้กอที่ให้ดอกพร้อมกันนะครับจะสวยงามมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับรองเท้านารีหลายชนิดนะครับก็กำลังแทงช่อดอกมานะครับด้านหลังก็จะเป็นตระกูลกลุ่มเหลืองปลาจีนเหลืองกาญนะครับดอกสีเหลืองทองเลยครับ ดูต้นนี้นะครับ เป็นเหลืองการใบดำนะครับกำลังแทงซองดอกมาแล้วพร้อมกันนะครับ อันนี้จะเป็นเหลืองการใบดำเป็นไม้สะสมนะครับ ผมก็จะเลี้ยงตัวที่เลี้ยงง่ายๆนะครับ จะไม่ฝืนธรรมชาติเลี้ยงตัวที่เลี้ยงยากๆนะครับ เป็นการทำลายธรรมชาตินะครับ นี่ก็จะเป็นคางกบลาวนะครับคางกบลาวผมก็เจริญเติบโตดีนะครับ ใบสีเขียวสวยงามเลยนะครับ หลังก็จะเป็นขาวสตูลนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็กำลังจะร่วงโรยแล้วนะครับ เป็นเหลืองปลาจีนที่ให้ดอกเป็นช่อนะครับ ดอกที่สี่กำลังจะมาแล้วนะครับ เลี้ยงทัวที่เลี้ยงง่ายๆนะครับ จะได้มีความสุขในการปลูกเลี้ยงนะครับ ไม่ต้องโฟกัสหรือเลี้ยงตัวที่เลี้ยงยากนะครับ จะได้มีความสุขกันในการปลูกเลี้ยงครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ